นี่ผลงานค่ะพี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนจ้า
อันใหญ่ๆเลี้ยวไปดู
อันใน
พอพอพอมันสิคัน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมัน
อย่าเฮ็ดมันบ่งามลูก
พ้อกันในวันที่ 31 เดือนธันวา 2025 พี่น้อง วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ มื้อนี้ก็ส่งท้ายปีเก่า มื้ออื่นก็เป็นปีใหม่ก็เป็น 2026 มื้อนี้
26
2025
แต่ว่าทางไทยอีหยัง
นะ
พ.ศ. อีหยังบ่ ต้องอย่างนี้ได้เนาะ
เพิ่นเอิ้น 2568 มื้ออื่นก็สิเป็น 2569
เออ ทางเฮาเนาะ 2026 27 28 29
อาหารส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง แกงหน่อไม้ ปอกหน่อไม้แกง อาหารยอดฮิต ส่งท้ายก็ต้องเอาอาหารยอดฮิตมาส่งท้าย
แม่ ตัวใหญ่ไง ตัวไหน ตัวไหนเนาะ
ดู
ตัวไหนไหน ไหนไหนดิ
ใหญ่นำเพาะไปเลยลูก แม่ แม่ไปปอกนำเพาะมา
มา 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 มา
อา รถ
โอ้ ปอกบ่อยากถนัด ให้แม่ปอกตัวใหญ่
ตัวไหนแม่ เอาตัวไหน
โดย โดย ขอบใจ ขอบใจ
เอาตัวไหนแม่
ให้มันนี่กินน้ำอยู่บ่
มัน
สายเปย์
มันไอ้บาลู
บางปลาลุง
แม่
สบายดีพี่น้อง
ปลาลุงบ่
โอ้ย ปานนี้ปัวอย่างหลายๆ หักบ่ได้ก็บ่ได้
มันบ่ได้ บ่ได้
โดย กินอยู่ลูก
บ่ตัวนะ
จะบอก กินอยู่บ่ ขม
มันบ่ได้จม
ขมเด็ดเด็ด
เผ็ดนำ
ทั้งขมทั้งเผ็ดบ่ อาหารส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่พี่น้อง
ปีไหน
อาหารสุดฮิตเลย
มา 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 แม่จับอันนั้นนี่ไม่ใช่เลย
บ่ มันแข็งอะ มันกินบ่ได้ลูก กินไม่ได้
ได้
น้ำหลินโลดนะ
บัว
มันกะยา
นี่ซ้อนกินมาแต่เด็กแท้
อะไรแม่เด็ก อันนี้มันยันแน่
เด้มันสิปาด
แม่ปัว
โอ้ยนะ ตักเทื่อหนึ่งเนาะ เอาใส่ตัวนั่นแหละ
ใส่ตัวใหญ่เห็นบ่
เอามาลอง
ดี แกงไรกะ
กินบ่หมด
แซ่บ
แซ่บ แต่มันกินบ่หมด
กะเนี่ยก็มันบ่แซ่บแล้วมันยังเบิดเลย
บ้านเฮาบ่ได้หยุดเฮียน อยู่เขาอ้ายเขาหยุดเฮียนอยู่
จักเด้ มา มื้อนี้นะหยุดแต่มื้ออื่น หยุดแต่มื้อนี้
เอาเอื้อย
เป็นต้นไปจนจันทร์จั่งไปว่าซั่น
มื้อนี้วันหยัง
วันพุธ
เนี่ย อันนี้เขาเจ้าคือขาวอยู่ซะ
จังหวะ บ่มีชื่อ ยันหยุดมื้ออื่นบ่จัก
สีขาว
มื้อนี้ยันหยุดพฤหัสศุกร์บ่จัก
เอื้อยคือหยุดเหิง
3 มื้อ
5 มื้อทั้ง
ก็แถมขึ้นเฮือนใหม่ลุงอีก
มันพอดีหยุดเองคักแล้วเนาะ
เออ ก็จะได้เลิกก็มาตั้งแต่ที่ 30 30 31 ที่ 1 ที่ 2 4 มื้อ
ให้แม่จัก ให้แม่จักโลด
แม่สิจัก
จักโลด จักได้นี่โลด จังฮู้ว่ามันได้หลายส่ำใด
หลายทั้งหลาย
จักโลด จักโลด
จักโลด จักโลดดิ
สงสัยเขาเจ้าหยุดมื้ออื่น เพราะว่ามันยังเป็นสิ้นเดือนอยู่เด้
แม่เล่นดีๆ แม่เล่นดี
ๆ เฮ็ดดีๆ แม่
มันใหญ่เอาหน่อยหนึ่ง
เตะ
โอ้ บัดอีกู บัด
ยังสิเห็ดปวกบ่ เอาก่อน
บ่หัน
แกงใส่เห็ดปวกบ่
ว้าว เห็ด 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 เห็ดหยังล่ะ
เห็ดปวก
เห็ดหู
เห็ดหูหนู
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 เห็ดหูหนู นี่เด้ หูแบบนี้เด้ หู
เห็ดหูหู
หูหู
เห็ดหูหนู
โอ้ โอ้ บักเลยนะ นักเรียนมาโรงเรียนหรือว่า โอ้ บอกไอ้บอกสี่บอกนี่ ยังกินหัวเปาะแล้ว เอาให้เปาะนั่นลูก
หน่อไม้ หน่อไม้บ่กิน
อย่างเงี้ยพอบ่เห็น
เอาออกดีๆ ลูก จับออกให้ดีๆ ก็สิเฮ็ดนั่นน่ะ
เอาไปละ
ออกเลยบ่ ออกอีหลีบ่ แกงใส่กระดูกหมู
มีบ่
บ่มี มีแต่ชิ้นแบะ
แกงใส่ชิ้นแบะบ่ โอ้ย
มาเฮือน
หิวข้าวเลย
หน่อไม้ยังบ่ได้ต้ม
ถ่านเป็นแล้วบ่ ต้องถ่านใส่ไข่
เป็น มื้อแลงก็เคาท์ดาวน์พี่น้อง ไปเคาท์ดาวน์ทางใดเนาะ
ได้ไปเคาท์ดาวน์บ่เฮ้ย
บ่ไป อดนอนบ่ได้ข้อย
โอ้ ปีแล้วนี่คือปวดแฮงๆ อยากไปแท้
ไปในไสล่ะ
เจ้าปวดอยากไป
เมี
ยบอกว่าออกไปเลย ไปเลยโลด ถามมาว่านอนบาด
สีเขียว
ไปเคาท์ดาวน์
หน่อไม้
แต่เป็นสาวยังบ่เคยเคาท์ดาวน์เลยเด้อ เคยบ่เฮ้ย แต่บ่ทันเอาเมีย
เคยนั่นแหละ เฒ่าแก่เลี้ยงมาเด้ ปีใหม่เฒ่าแก่ก็จัดงาน
จน
จับฉลาก อิหยัง
จนเที่ยงคืนบ่
สอดแจ้งพู้นแหละ
เฮ็ดแนวใดอยู่
อ้าว ก็เครื่องดื่มนั่นแหละ กินเครื่องดื่ม ฟ้อน ร้องเพลง
ฟ้อนบ่จ้ะ
เต้น เออ
เต้นแนวใด
แนวใดก็เต้น
พอแล้วเฮ้ย
เนาะ
พอแล้ว
จนหมดหน่อไม้
โอ้ย ไปกินมาบ่มีแล้ว เที่ยงเพลก็สิมาอย่างเดียว
อิหยัง
พอแล้ว
โอ้ สิเป็นหยัง
ก็เลยสิคิดอยู่ แต่มันปวดมัน
มันใ
หญ่ลูก
โอ้ บ่ได้น้อยเด้นี่ แกงสองเทื่อพู้นแหละนี่ เออ ตักสองเทื่อ
หลายเติบเลย
เพื่อใส่หมากบวบอีก หลายอย่าง บ่แม่นมีแต่หน่อไม้เนาะ
ว้าว หลาย หลาย หลาย
หลายบ่
เอาจักหมาก หมากบวบ สองสามหมากบ่
แล้วเมือบ้านก็บ่เก็บมาให้เขาย่าแกงใส่หน่อไม้ เทื่อละหน่วยสองหน่วย หวานเจี๊ยบบ่ลูก
ปิดเอา ปิดเอา ปิดแนวใดอันน่ะ ปิดเอาดีๆ เร็ว อ้าว บ่สิมาเล่น เก็บเอาเลยแม่ลูก ปิดเอาดีๆ เอา มันสิตำหน้าเพิ่น เอา มันบ่แม่นหมากกะต้อเด้ก่อน ปิดเอา เข้ามาบ่มาเห็น บ่เล่นซ้ำ เก็บเอาไวๆ ไวๆ นี่หมากบวบพี่น้อง มาพ่อเด็ดให้มา เอ้า อ้าว พ่อบ่ถือ ให้พ่อถือ หลายอยู่เด้พี่น้อง
ว้าว ว้าว
โอ้ หมากน้อยแท้เฮ้ย หมากน้อยก็เก็บ
เก็บอะไรไปจุ่ม ไอ้นี่ไปจ้า ดูนะ
เออ
จุ่มเอาสิ
ปะ พอ
หมดมัน
พอแล้วปะ เอาสี่หมากก็พอ
สี่หมากพอแหละ
หลาย แต่ว่าหมากบวบพอได้กินอยู่นี่ เอาหยังอีก พอบ่ ฮะ พอแล้ว มาแกงหน่อไม้ต่อพี่น้อง นี่หน่อไม้เฮา พอดีแกง แกงใส่ใบมะกรูดบ่เฮ้ย
<laughs>
เก็บไปเฮ็ดหยังคะ
อยู่ขัวใส่แมงซอน
ซอน มีแมงซอนใช่บ่เดี๋ยวนี้ ก็แกงแมงซอนใส่หน่อไม้นั่นแหละ
โดย ว่าสิไปหาผู้บ่าว ว่าสิไปหาผัว โดย
อ๋อ พี่น้องพวกเขาเจ้าไปโรงเรียนแซวๆเลย
น่ะ ตัวหยังนั่นลูก อย่าเล่นน้ำลายนะ ฮะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
อยากเฮ็ดหยังบัดนี้ อยากหยังอีกเนาะ
กินเลย ตื่นมากิน
<laughs> ข้าวจี่ก็กินหลายเลย
กินน้ำบ่ บ่ทันได้กินน้ำ ไปบีบกินน้ำมันลูกไป
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สบายดี